ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็ จะมาเรื่องเกี่ยวกับปั๊มเหมือนเดิมครับ ออย่างที่ผมลงคลิปไปที่แล้วคือเกียร์ปั๊มอาการร้อนและอืดอืดช้าครับเดี๋ยวผมจะมาผ่าดูเกียร์ปั๊มว่าข้างในมีอะไรแล้วจะมาบอกเพื่อนๆว่า มันเป็นเพราะอะไรมันถึงช้า ครับ อ่านี่เป็นเกียร์ปั๊มของแดวูครับแดวูเป็นรถรุ่นเก่าแล้วอันนี้มันสึกแล้วครับมันเสีย ครับเสียคือ อ่ามันก็ใช้งานได้คือ ช่วงแรกๆทำงานสักชั่วโมงสองชั่วโมงทำได้อยู่ครับพอเลยนั้นไปก็จะเริ่มช้าลงอืด ครับ เลยเปลี่ยนใหม่ไปแล้วครับอันนี้ผมเอาของเก่ามาทำคอนเทนต์ให้เพื่อนๆได้ดูกันว่า ข้างในมันมีอะไรแล้วมันทำงานยังไงครับสำหรับชุดเกียร์ปั๊มหรือว่าไพลอตครับ ครับ ในทางเข้าของเขาก็คือจะเป็นเมนใหญ่อยู่ครับทางเข้าทางออกก็จะเมนเล็ก แล้วก็ อาการ ถ้าเพื่อนๆถอดออกมาแล้วเพื่อนๆลองเช็คดูว่า เวลาเพื่อนๆปั่นเพลาตัวเนี้ย ของใหม่กับของเก่าอ่ะมันจะต่างกันครับถ้าของของใหม่จะออกฝืดๆหนืดๆครับก็คือของเขาว่าฟิต ของเขาว่าเต็มร้อยทำงานได้ปกติแต่พอใช้งานไปแล้วพอเราถอดออกมามันจะลุ่ยไปเลยครับ ก็คือ หมดความหนืด ครับ แล้วจะหลวมครับ หลวมก็คือเท่ากับบัลลีกได้ ครับได้มาดูกันไหม นะครับ ข้างในเขาก็จะเป็น เฟืองเกียร์ปั๊มครับเป็นเฟือง ครับ ครับคือเสื้อเขาเป็นรอยเยอะครับนี่ครับเสื้อเขาเป็นเส้นเยอะ พอน้ำมันไฮดรอลิกร้อนร้อนเขาก็จะเหลวเหลวก็เลยกลายเป็นว่าสามารถที่จะเล็ดลอดออกได้ไปได้ ตอนที่ยังไม่ทำงานน้ำมันเขาจะหนืดเหนียวอ่ามันจะลีกออกน้อยครับ มันก็เลยใช้งานได้สักพักหนึ่งแล้วก็อืดเลย ครับ อ่าเกียร์ปั๊มตัวนี้ก็สามารถตั้งตั้งกำลังได้อ่า ถ้าเพื่อนๆจะใส่เกียร์ปั๊มเข้าไปให้ จากโรงงานที่ว่าเราซื้อมาเขาจะเซตไว้ให้แล้วครับแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเขาได้เซตหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นไปได้เอาเกจวัดครับเกจวัดเอาตั้งไว้ที่ สี่สิบ สี่สิบห้า สี่สิบสาม สี่สิบห้ากิโลกรัมต่อตารางเซนติเมตรครับอยู่ประมาณนี้ถ้าเกินนี้ไปก็ จอยสติ๊กรีโมทมือเขาจะแข็งครับคือน้ำมันมันไปเยอะจัด รีโมทมือเลยแข็งเหมือนแข็งกระด้างครับจะไม่นิ่ม ครับ แล้วก็คลิปที่แล้วที่ผมบอกว่าเกียร์ปั๊มอืดช้าครับให้เพื่อนๆดูที่กองไพลอตด้วยครับเขาจะมีกองกองก่อนที่ว่า จะเข้า ครับ ครับนี่ออกออกไปแล้วมาผ่านกอง ครับ ให้เพื่อนๆดูที่กองไพลอตก่อนครับแล้วก็ค่อยมาสรุป ครับ ก็มีแค่นี้ครับเกียร์ปั๊มเป็นปั๊มลูกหนึ่งออยู่ใน ของรถแมคโคร ครับ ใช้ไปเลี้ยงระบบจอยสติ๊กหรือมือ control ครับ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ครับ สวัสดีครับ